สวัสดีค่ะ เอาอะไรอีกอะ ฮะ ไหน แม่เหนียวแท้ เฮ็ดหยังมา ฮะ เฮ็ดหยังมือคือเหนียวแท้ อันนี้น้องพลอย สวัสดีค่ะ <laughs> เดี๋ยวยายเอา แม่เนี่ยติดตาพ่อแม่ไปเอาหยังมานี่ ไปเล่นอะไรมา ยางอะไรมาน่ะ เดี๋ยวยายเอาผ้ามาเช็ดก่อน แม่งนี่ เขาเต้นน่ะ เต้นน่ะ ดูเขาเต้นดิ ยายเช็ดให้ก่อนสิ โดนอะไรมา มือมา มือมา
ป้า
เอ้ย เต้นจ๋วย อุ้ย อุ้ย
ป้า ป้า
ป้า ป้า
ป้า
เฮ้ย อุ้ย จ๋วยไหมลูก เออ พี่เพชรเต้นสิ เออ อยากเต้น เต้น เต้น เฮ้ย เฮ้ย ทำไงดิ ดูสิ ฮิต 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 อ่ะ ฮิต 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 อ่ะ ฮิต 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 ฮัตชี่ ฮี ฮี ฮัตชี่ ฮี ฮี เออ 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 ออกยัง หายเหนียวหรือยัง หายเหนียวหรือยัง โอ้ย คุณนาย คุณนายมือเหนียว อุ้ย เหม็น ไปกินอะไรมา มือไปทำอะไรมา เหม็น เหม็น อ้ว เอื้อ เงอ มา มา เดี๋ยวยายทำท่า ท่า ท่า อ่ะ ท่า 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 อ่ะ พี่เพชรท่าทำเร็ว พี่เพชรมา มายายสอนทำเร็วๆ อ่ะ ทำด้วยกัน ทำด้วยกัน มา มานี่ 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 เออ มา มา ฮึบ ฮึบ อ่ะ ทำด้วยกัน อ่ะ ฮึบ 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 อ่ะ ฮึบ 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 อ่ะ ติด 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 นั่นไง นั่นไง สายเอว นั่น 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 เฮ้ย เก่งจังเลย อุ้ย ฮึด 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 เออ ไหน อันนี้บอก ใช่ อันนี้บอก เหนียว
จ้า
จ้า จ้า โอ้ย อย่าไปจ้า ให้เห็ดกล้องนี่ นี่ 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 โอ้ย เอามา มา มาให้ยาย เอามาให้ยาย โน โน โน
จ้า
จ้าละ โน โน กล้องมา โอ้ย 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 แล้วยายดูก่อน โอ้ย มึงเจ้า เออ เจ้า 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 โอ้ย เหนียวให้ แก้มไหม แก้มเหนียว ดูสิ ดูสิ สวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้า นี่จ้าค่ะ อุ้ย นั่น เห็นไหม เต้นน่ะ เย่ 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 อะ เย่ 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 อะ เย่ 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 ทำเป็นไหม เอิ้น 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 อะ เย่ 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 อะ เย่ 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 เฮ็ดเก่งว่ะนะคะนะ อะ เย่ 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 แย่งกล้องก็เป็น เอาไปเล่นโทรศัพท์ อะ เย่ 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 อะ เย่ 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 อุ้ย นั่นน่ะเล่นแอว เห็นบ่นั่น เมลอนก็มี เมลอน เมลอนเลย เมลอนเลย เฮ้ย ไหน อะไรออก โอ้โห มา คนนี้เอาจนได้ เก่งนี่ จะกัดลูก จะกัด จะกัด โน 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 โอ้ โอ้ ได้รีโมทข่อยพร้อม บ้า เล็กหน่อยนี่แหม เออ ว่าเหนียว เหนียว ปากเหนียว เช็ดปากหน่อย เจ้าว่า เดี๋ยว เปล่าเด้อ ตั้งไว้นี่ก่อนเด้อพี่น้อง มาเช็ดปากก่อน ปากเหนียว นี่ไปกินอะไรมาแล้วลูกเหนียวเหนียวอ่ะฮะ เต็มปากเลย ฮะ เหนียวหนึบเลยนี่ แม่นหยังนี่ กินหยังมานี่ เออ เช็ด อันนี้ก็ เอ๊ะ เอ๊ะ อันนี้กินหยังนี่ ไปกันนะ อ้า กัดมือยาย พี่เพชรกัดมือยาย กัด กัดล่ะ เอาไปยืนหัวขวัญข่อยอยู่พุ่น แม่เบิ่งผู้นั่ง โอ้ย ดีนะ ดัง 20 บาทเมื่อวานนี่กัด ข่อยว่าสิบีบดัง เออ ข่อยว่าสิบีบดัง ดังบาทมื้อนี้เหลือหน่อยๆ นี่ บีบได้ดิ บีบดังให้ดู เออ เออ ใส่ลูกหลา กัดใส่ลูก กัดใส่ มึงก็ว่าไงนี่ กัดใส่ลูก กัดใส่ เออ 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 กัด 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 เช็ด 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 อุ้ย มาเป่าให้มือให้ยายแน่ อู้ เจ็บ โอ้ย เจ็บ เจ็บ เออ เอาเป่าให้ก่อน เป่าให้ก่อน เป่า เป่า ห่วงสิหาย ไอ้ไม่ได้กินฉันหรอก <laughs> เสื้อตัวนี้คือเห็นตัวเดียวเนาะ คือเอามาตัวเดียว ตัวหนึ่งสิอยู่ข้างรถบ่เนาะ เสื้อ เดี๋ยวอันนี้ให้น้องพลอยลองใส่นะคะ จะเอามาใส่เพราะว่าตัวเล็กละ เออ แจ๊บแจ๊บ เบิ่งหน้าตาคนกัดมือข่อยพี่น้อง เบิ่งหน้าตาคนกัดมือข่อย งาว โอ้ย ยายเขาให้ทำอย่างนี้ เขามาให้ทำอย่างนี้ เนี่ย มันจะได้มีแสงไฟเนี่ย เห็นไหม เนี่ย ยายทำให้ดู ปัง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  เขาไม่ให้มากัด เข้าใจไหม เข้าใจไหมคะ คนสวยของยาย คนสวยของยาย ใส่ได้ โอ้ย เช็ดโทรทัศน์อยู่พุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย ผู้หนึ่ง โอ้ย <laughs> ยังไปเช็ดปากเจ้าของไหมล่ะ โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย มาดมมือข่อย เอาไปเจ้าเบิ่งอันนี้ เอาไหม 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 โอ้ย มาหันดม บ่ได้กัด มาหันดมแม่ ดม ดม กัดดิ เพิ่น เพิ่นน่ะ เดี๋ยวน้องไม่หม่ำๆ แล้ว อ่ะ มานอนลงตรงนี้มา นี่ นอนลงตรงนี้ นอนลง นอนลงใส่นี้ จ้า เอามาให้น้องด้วยมา เอามาให้น้องด้วยเด้อ มาให้น้องด้วย จ้า อ่ะ เอาให้น้อง เอาให้น้อง น้อง จ้า เอ้ย ขอบคุณค่ะ มาให้กัน อ่ะ น้อง พี่นอนตรงนี้ พี่นอนลง อึบ พี่นอนลงค่ะ อึบ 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 เอ้ย เก่งจังเลย เออ นอน นั่นแหละ นั่นแหละ นอนดู เออ เออ โอ้ มาแล้ว